เป็นไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างมันมันเกินฝันไหมกับกระแสที่มัน
เกิดขึ้น
เกิดขึ้น ขนาดนี้
เกินฝันเพราะว่าในความฝันไม่ได้
อืม กลางๆแล้วลูก
คาดว่า จะ มีคนชื่นชอบในงานแล้วก็ชื่นชอบในตัวตนของเรามากขนาดนี้ในความฝันจริงๆแล้วต้องบอกว่า ทุกๆวันมันคือกำไรของชีวิตที่เราได้ทำอะไรได้เจอเรื่องราวดีๆได้ส่งมอบความรู้สึกดีๆแต่แต่กำไรรอบนี้มันเป็นกำไรที่แบบ ไม่รู้จะไปหาจากที่ไหน ก็ก็สุดยอด
โปแล้วครับ
ของโป มันไม่เกินฝันเพราะว่าเราไม่ได้ฝันไว้ เราได้ทำอะไรที่มันแบบมันน่าเหลือเชื่อกับตัวเองมากเพราะว่าหลายๆสิ่งเราเรามักจะมีกำแพงกับตัวเองอย่างเช่น เรื่องง่ายคือการเต้นการร้องเพลงอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่เราไม่ได้มั่นใจ พอวันหนึ่ง ทีมบอกว่าเฮ้ยเราทำได้นะ ลองฝึกดูหน่อยอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วก็ทำพอ เห็นตัวเองทุกวันนี้ก็รู้สึกภูมิใจกับตัวเองแล้วก็รู้สึกภูมิใจที่ได้อยู่กับ Be On Cloud ครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องความพยายามนะคะกว่าเราจะมาถึงแบบจุดนี้ในการตั้งทั้งตั้งแต่ตอนถ่ายทำเลยอะไรอย่างเงี้ยมันเราพยายามมามากขนาดไหนยังไงบ้างอยากให้เล่าให้ฟัง
มันทุ่มสุดตัวแค่ไหน
โอ้มัน
ไม่หู
มัน ทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้โดยที่สุจริตและก็ไม่เบียดเบียนคนอื่นนะผมจะคิดอย่างนี้ตลอดแล้วเวลาทำงานคือผมเอางานทุกอย่างโยนทิ้งหมดเลยทุกอย่างที่มีแล้วมาโฟกัส ที่ KinnPorsche โฟกัสกับโปรเจกต์ต่างๆของ KinnPorsche เนี่ยตลอดปีครึ่งคือทุกงานผมโยนทิ้งหมดจริงๆ สำหรับผมเท่านี้ก็ถือว่าถือว่า ผมให้ ให้คุณค่ากับงานนี้มากแล้วแล้วยังได้ผลตอบรับที่ดีแล้วมีคนที่รักที่ชอบแล้วก็ ผมว่ามันก็ยังไปต่อได้อีกในความรู้สึกที่เราจะส่งออกไป
คือมันเหมือนคุ้มค่ากับการที่เราเลือกที่จะวางโปรเจกต์อื่นแต่เรามาทุ่มให้เวลากับตรงนี้
ใช่ถามว่าเต็มที่ขนาดไหนเต็มที่ที่สุดเท่าที่อย่างที่บอกว่าเท่าที่ผมจะนึกออกโดยที่ผมไม่ได้ไปทำร้ายคนอื่น
โปล่ะคะ
อโปล่ะ
คือ คือเหมือนเราไม่รู้หรอกว่าณวันนั้นมันจะเป็นแบบวันนี้ เพราะว่า ทุกทุกครั้งที่เขาถ่ายอ่ะ บทมันแปลกใหม่มากซึ่งถ้าเกิดคนดันไม่ชอบแฟนๆไม่ชอบไม่ให้การตอบรับที่ดีก็อาจจะล้มไปเลยก็ได้แต่วันนี้จริงๆสิ่งหนึ่งก็คืออยากจะขอบคุณแฟนๆมากๆครับขอบคุณทุกๆคนขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนที่แบบว่า ให้การตอบรับที่ดีมากมันเติมเต็มเราไปทุกวันแล้วเราก็อยากจะส่งความสุขตอบแทนให้กับทุกๆคนในทุกวันเช่นกัน เรา เราเหนื่อยกันมากๆณวันนั้นด้วยความที่เราไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบวันนี้ เราเหนื่อยชนิดที่แบบ เราไม่รู้ว่าตอนนี้เราทำอะไรอยู่แล้วครับเราแค่ทำไปเรื่อยๆ
กับชื่อเสียงที่ต่างๆที่มันเข้ามาถือว่าแบบประสบความสำเร็จ
ผมมองว่าชื่อเสียงคือผลพลอยได้นะ สิ่งที่สำเร็จที่สุดคือ เราส่งความสุขให้คนและถึงจริงๆด้วยอ่ะแล้วทั่วโลกพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขามีความสุขขึ้นเราดีใจมากเพราะการกำลังใจของเขาก็ทำให้พวกเรามีความสุขเช่นกันมันเหมือนแบบเติมเต็มกันไปมา
คือพลังพลังจากแบบพลัง support จากแฟนคลับในไทยก็คือแบบว่าเป็นพลังใจที่ดีแต่ว่าพอแบบกระแสจากแฟนคลับต่างชาติคือมันก็ยิ่งทวีคูณความรู้สึกของพวกเรานะคะ
คือแค่รู้สึกว่าเหมือน KinnPorsche แบบ เป็นสารที่ทั่วโลกเข้าใจ ได้ในแบบเดียวกันอะไรเงี้ยก็ประทับใจ
คิดว่าอะไรมันคือกุญแจที่ทำให้เรามายืนตรงนี้แล้วก็มี world tour กับแฟนๆทั่วโลกอ่ะอืม
ถ้าถ้าสำหรับผมสำหรับพี่นะ ก็ ผมคิดว่าคือคือเราเราโฟกัสอย่างเดียวจริงๆผมเชื่อในการโฟกัสอย่างแรกอย่างที่สองก็คือ ทีมคุยกันแต่แรกผมคุยกับโปผมคุยกับพี่ปอนตั้งแต่ชวนเขามาทีแรกเลยว่า อยากทำอะไรที่มันแตกต่างอยากทำอะไรที่มันกล้าที่จะทำจริงๆไม่ใช่ว่าแบบขายไปว่าจะทำแล้วก็ไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมว่า key ตรงนี้น่าจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้หลายๆคนได้ get ความเป็นมนุษย์ในเรื่องได้ get ความ talent ได้ get ความน่ารักได้ get get ความเซ็กซี่ต่างๆในเรื่องจนเกิดให้เกิดให้เป็น KinnPorsche ถึงทุกวันนี้ครับ
อย่างตัวเราเป็นตัวแทนของ KinnPorsche ค่ะอยากให้พูดถึงความรู้สึกของเป็นการเป็นนักแสดงของสายซีรีส์วายอะค่ะว่าเรารู้สึกยังไงบ้างเรามีกรอบหรือมีอะไรยังไงกับคำพูดคำนี้บ้างคะ
โอน
ผมมองว่า คือถ้าเกิดเป็นแบบภาพลักษณ์ภายนอกเรื่องเราอาจจะเป็นซีรีส์วาย แต่เป้าหมายที่เราวางกันตั้งแต่แรกอะเราไม่ได้วางว่าเราคือซีรีส์วายเราคือ ซีรีส์หนึ่งที่เล่าถึงความเป็นมนุษย์ ได้อย่างชัดเจนว่า มนุษย์ทุกคนบนโลกอะเติมเต็มกันยังไงบ้างถึงอยู่ด้วยกันได้มันไม่ใช่แค่ว่าแบบมาเจอกันแล้วแบบ มาอยู่ด้วยกันในบาง part แต่ว่า KinnPorsche คือเหมือน โชว์ให้เห็นว่า เติมเต็มกันในมุมไหนบ้างอะไรครับซึ่งโปว่าอันนั้นอ่ะคือสิ่งที่น่าสนใจแล้วมันโชคดีที่สุดเลยคือเป็นสิ่งที่ทั่วโลกดันเข้าใจตรงกับเราในสารที่เราสื่อไป ซึ่ง ดีใจมากๆแล้วเมื่อกี้แบบขอตอบคำถามว่า key หลักที่ทำให้ KinnPorsche มาทุกวันนี้คือสำหรับโปโปมองว่าเป็นเรื่องของ การวางแผน เขาพี่ปอนวางแผนตั้งแต่แรกว่า KinnPorsche จะทำยังไงแต่ละนักแสดงคือจะอยู่ในตำแหน่งแบบไหน แล้วสิ่งที่ ทั้งทีมงานและทุกคนได้ได้จาก Be On Cloud คือความเป็นมนุษย์ความเป็นธรรมชาติเขาสอนให้เราเป็นมนุษย์ แล้วพอเราเป็นมนุษย์เราจะเข้าใจตัวละครเพราะว่าสิ่งนี้คือคีย์หลักครับ
ค่ะ ไปอะ
มา
ก็ คล้ายๆที่โปบอก ผมขยายความบอกว่าจริง ๆ แล้ว คือถ้าเราจะนิยามว่าซีรีส์วายหรือไม่วายหรือซีรีส์ซีรีส์ผู้ใหญ่หรือเด็กจริงๆ ก็แล้วแต่คนจะนิยาม แต่สุดท้ายผมคิดว่าต่อให้นิยามหรือไม่นิยาม ความแตกต่างมันก็คือสิ่งที่สวยงาม คือถ้าไม่มีซีรีส์ที่กล้าแสดงออกแบบนี้ ก็ไม่ทำให้วงการมี choice สำหรับคนดูให้ดูหลากหลายแบบนี้นึกออกไหมครับ จริงๆแล้วผมว่า key ที่ผมบอกไปเนี่ยผมว่าคือการกล้าแสดงออกมันทำให้ ผมว่าทุกคนถ้ากล้าที่จะแสดงออกกล้าที่จะแตกต่างกล้าที่จะทำอะไรในสิ่งที่ เราคิดว่าเราทำดีออกไปแล้วเนี่ย ยังไงก็มีเสน่ห์ เราไม่ต้องไปคาดหวังหรอกว่าเสน่ห์มันต้องมาจาก คนต้องชอบนะ แต่ว่าการที่เราได้ทำในสิ่งที่เราชอบ
อืม
การได้ทำงานดีๆออกไป ผมว่าเท่านี้ผมก็ happy มากๆแล้วครับ
ใช่ผมผมเคยพูดกับพี่ปอแล้วก็พูดกับ ทีม Be On Cloud คำหนึ่งว่า คือการเล่น KinnPorsche จบเนี่ย สำหรับผมอ่ะผมสามารถเลิกทำงานไปเลยทั้งชีวิตได้เลยอ่ะแบบว่านอนอยู่บ้านแล้วก็แบบไม่ทำอะไรได้เลย
อ้าวโปไม่ไป World Tour แล้วนะคะสวัสดีครับ
ไปครับผม <laughs> ยังไปอยู่ยังไปอยู่
แซวเล่นแซวเล่นแซวเล่น
แต่แค่แบบให้เห็นภาพชัด